TheRaChannel อีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมจะมาทำการสปอยซีรีส์ที่มีชื่อเรื่องว่า The White Lotus ซีซั่นที่ 3 ใน EP ที่ 2 สำหรับคนที่ต้องการรับชมซีรีส์เรื่องนี้แบบเต็มๆ สามารถรับชมผ่านทาง Max The White Lotus ซีซั่นที่ 3 ใน EP ที่ 2 เรื่องราวตัดมาที่แจ็คที่กำลังคุยอยู่กับเคททั้งสองคนได้พูดถึงดอลลี่ที่เมาแล้วขอตัวไปนอน ทั้งคู่พูดถึงลูกของลอรี่ที่มีปัญหาที่โรงเรียนย้ายมาแล้วถึง2ครั้งเพราะชอบใช้ความรุนแรง ส่วนตัวของลอรี่เองนั้น ที่เคยมาเล่าให้ฟัง เรื่องที่ว่าเธอได้เลื่อนตำแหน่ง จริงๆแล้วเธอเพียงแค่โกหก ชีวิตของเธอนั้นย่ำอยู่กับที่ และก็ดูน่าสงสารมากๆ ขณะที่ทั้งคู่กำลังคุยกันอย่างกระซิบกระซาบ ก็มีเสียงคนมาเคาะประตูอย่างดัง จนทำเอาทั้งคู่นั้นตกใจ ซึ่งนั่นเป็นเสียงของลอรี่ที่เธอเพิ่งไปอาบน้ำเสร็จ และจะมาเคาะเอากระเป๋า แต่ประตูมันก็ล็อกอยู่ ทั้งคู่จึงบอกไปว่ากำลังคุยถึงเธออยู่พอดี บอกว่าชีวิตของเธอน่ะดีมากๆ และเคทก็เข้าไปกอดลอรี่ ว่าเธอจะแย่งลอรี่เพื่อใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันที่นี่เป็นเวลา1อาทิตย์ สลับไปสลับมากับแจ็คทั้งคู่พูดเหมือนดูดีมากๆ ทั้งที่เพิ่งนินทาเพื่อนเสร็จไป เรื่องราวตัดมาในเช้าวันต่อมา ทุกครอบครัวยังคงนอนหลับอยู่ หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจเมื่อคืนนี้ ทุกคนนั้นได้ตื่นขึ้น เพื่อจะไปรับประทานอาหารเช้า ตัดมาที่พนักงานโรงแรม2คน นั่นก็คือไก่ต๊อกและมุก ซึ่งวันนี้มอเตอร์ไซค์ของมุกได้ซ่อมเสร็จแล้ว และเธอก็ได้ขับมาทำงานปกติ ซึ่งคนที่ซ่อมให้ก็คือไก่ต๊อกนั่นเอง ไก่ต๊อกได้ชวนมุกคุย และบอกว่าเที่ยงนี้เขาอยากชวนมุกมาทานข้าวด้วย มีเรื่องอะไรจะคุยด้วย ตัดมาที่ครอบครัวของทิโมธีที่เขานั้นมาทานข้าว ทิโมธีได้ขอกาแฟ เพราะว่าเขานั้นนอนไม่ค่อยหลับเมื่อคืนนี้ และเขาก็มาจับที่มือถือ เพราะเขายังมีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องอะไรบางอย่างขณะนั้นเอง เคทที่เพิ่งเดินเข้ามาในร้านอาหาร เธอก็เข้ามากล่าวทักทายวิกตอเรีย ภรรยาของทิโมธีและบอกว่าเธอนั้นพยายามนึกว่าเราเคยเจอกันที่ไหนมาก่อน ซึ่งทั้งสองคนเคยเจอกันที่งานเมื่อ10 ปีก่อน แต่ว่าวิกตอเรียนั้นก็จำไม่ได้ และเธอก็ยิ้มเจือนๆ จึงทำให้เคทเหมือนจะน่าเสีย เคทจึงแนะนำเพื่อนๆของเธอ ให้กับครอบครัวของทิโมธีได้รู้จัก พวกเขาทุกคนนั้นกล่าวทักทายกัน แต่ว่าวิกตอเรียก็ยังไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจา แค่ยิ้มกรุ้มกริ่มเท่านั้น เมื่อเคทกลับไปที่โต๊ะ พวกของแจ็คจึงแซวไปว่า เหมือนเธอไม่รู้จักกับเคทเลยสักนิดเดียว ลูกชายคนเล็กอย่างล็อกแลนด์ก็ได้ถามวิกตอเรียผู้เป็นแม่ว่าทำไมถึงไปทำแบบนั้น แม่น่ะทำตัวเย็นชาใส่เธอ แต่วิกตอเรียก็บอกไปว่าเธอมาเที่ยวที่นี่สุดสัปดาห์1อาทิตย์กับครอบครัวเท่านั้น ส่วนตัวของเคสน่ะเธอไม่รู้จัก ซึ่งพวกเขาทุกคนก็ดูไม่ค่อยได้แคร์อะไรทั้งนั้น ตัดมาที่โต๊ะของริทกับเชลซี ซึ่งมุกก็ได้มาแจ้งโปรแกรมที่พวกเขาจะเข้าดูแลสุขภาพกันในวันนี้ เชลซี เธอจะเข้าคอร์สนวดตัว ส่วนริชเขาจะไปเข้าโปรแกรมนั่งสมาธิกับอมาริต้า ซึ่งริชก็ทำท่าเหมือนจะไม่ไป แต่เชลซีก็บอกไปว่าเขาต้องไปอย่างแน่นอน และก็เล่าให้กับริชได้ฟังว่าเมื่อคืนนี้ตอนที่ริชหนีเธอไป เธอได้เจอกับเพื่อนใหม่ เราทั้งสองคนนั้นเข้ากันดีมากๆ และคืนนี้เพื่อนใหม่ของเธออย่างโคอี้ก็จะชวนเธอไปดินเนอร์ที่บ้านด้วย แต่ริชนั้นก็ไม่ค่อยได้สนใจ เขาหันไปมองที่สีตลาเจ้าของรีสอร์ทนี้ที่กำลังคุยอยู่กับลูกน้อง ซึ่งตัวของเขาเหมือนจะมีอะไรบางอย่างเกี่ยวกับสีตลา เพราะเขานั้นพยายามมองเธอตลอดเวลา เรื่องราวตัดไปที่วาเรนติน ที่เขานั้นเดินเข้ามาในโต๊ะของแจ็ค เคท และลอรี่ ที่มาแจ้งโปรแกรมที่เธอทั้งสามจะไปตรวจสุขภาพในวันนี้ แจ็คจึงแซวไปว่าเราทั้งสามคนจะต้องมีคนใดคนหนึ่งได้กินวาเลนติน ซึ่งนั่นก็อาจจะเป็นดอรี่เพราะเธอกำลังโสดอยู่ หลังจากนั้นครอบครัวของทิโมธีก็ได้มาเจอกับแพมผู้ดูแลพวกเขา โดยที่แพมได้แจกจ่ายโปรแกรมของทุกคนแตกต่างกันไป ยกเว้นแต่ทิโมธีที่เขาไม่เอาอะไรเลย นอกจากจะขอตัวไปเข้ายิมเท่านั้น ส่วนเบรินดา เธอก็กำลังคุยกับพรชัย เนื่องจากทั้งคู่กำลังไปแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมการดูแลลูกค้าจาก The White Lotus ที่ทั้งคู่นั้นอยู่กันคนละสาขา ตัดมาที่วิกตอเรีย ก่อนที่เธอนั้นจะทำการนวด เธอก็ได้กินยาก่อน และบอกว่ามันจะทำให้เธอนั้นไม่เครียด ส่วนไฟเฟอร์ ลูกสาวของเธอก็ได้ไปเล่นโยคะ ส่วนน้องชายคนเล็กอย่างล็อกแลนด์ก็ได้มาแช่น้ำอมฤตเทวา หลังจากนั้นก็ตัดไปที่ทิโมธีเขามาคุยโทรศัพท์กับเลขาของเขา และถามว่าติดต่อแคนดี้ได้ยัง แต่ก็ไม่สามารถติดต่อได้ เขานั้นหัวเสียไปอย่างมาก และบอกว่าถ้าเกิดว่าติดต่อได้เมื่อไหร่หรือเขาติดต่อมา ก็ให้รีบแจ้งเขาทันทีขณะนั้นแพมก็เดินเข้ามา และถามว่าเขาจะไม่ลองอยู่ห่างโทรศัพท์มือถือสักหนึ่งสัปดาห์เหรอ แต่ทีโมธีก็บอกว่าไม่อยากให้แพมนั้นมายุ่งเรื่องนี้ ตัดไปที่เบรินดา ซึ่งเธอก็มาเปลี่ยนชุด เพื่อให้พรชัยมานวดตัวให้กับเธอ เขาได้บอกเคล็ดลับของเธอเกี่ยวกับการนวดตัวแบบไทยๆ แล้วก็ตัดไปที่ริชซึ่งตอนนี้เขาได้มาเจอกับอมริต้าแล้ว ซึ่งอมริต้าก็ถามถึงระดับความเครียดของริชว่าเขาจาก1ถึง10 เขาให้ระดับความเครียดเท่าไหร่ ริชจึงบอกไปว่าน่าจะ8 อมริต้าจะบอกว่าแล้วมีช่วงเวลาไหนไหมที่เขาไม่เครียดเลย ริชจึงเล่าเหตุการณ์ในชีวิตของเขาเมื่ออดีตให้ฟัง ว่าเขามีแม่ที่ขี้ยา แล้วก็เสียไปเมื่อเขานั้น10 ขวบ ส่วนพ่อเขาไม่รู้จักเลยด้วยซ้ำ อเมริต้าจึงอยากให้ริชนั้นลองนั่งสมาธิดูเพื่ออะไรจะดีขึ้น แต่ริชเขาก็พูดทำนองว่าจะทำอะไรไป มันก็ไม่ทำให้อะไรดีขึ้นหรอกถ้าตัวของเขานั้นไม่รับหรือเขานั้นคิดว่ามันดีแล้วตัดมาที่ไฟเฟอร์เมื่อเธอไปเล่นโยคะเสร็จเธอก็กลับมานั่งอ่านตำราของเธอส่วนแม่ก็กำลังคุยโทรศัพท์อยู่แต่ก็ได้ยินเสียงกุกกักเหมือนใครทำอะไรบางอย่างซึ่งนั่นเป็นเสียงของลูกชายคนโตอย่างแซกซอนที่เขานั้นหงุดหงิดเรื่องที่ว่าไปนวดมาแต่ก็ไม่ใช่นวดที่เขาต้องการเพราะเขาต้องการจะนาบด้วยไฟเฟอร์จึงบอกกับล็อกแลนด์ให้ล็อกแลนด์นั้นกินเวย์บ้างเขาจะได้เพิ่มหุ่นขณะนั้นเองทิโมธีก็เพิ่งกลับมาจากฟิตเนสซึ่งเขาก็ยังหัวเสียที่ไม่สามารถติดต่อแคนดี้ได้ตัดมาที่เบรินดาหลังจากที่พรชัยนวดให้เธอเสร็จก็ถึงคราวที่เธอต้องนวดให้กับพรชัยบ้างพรชัยไปเปลี่ยนชุดออกเขาใส่เพียงแค่กางเกงในตัวเดียวเท่านั้นซึ่งเขาก็โชว์หุ่นล่ำบึกให้กับเบลินดาได้เห็นซึ่งทำให้เธอนั้นถึงกับตะลึงและหลุดพูดออกมาว่าให้พรชัยนั้นนอนเลยมันนอนบนตัวเธอแต่เธอก็บอกว่าเธอนั้นพูดผิดและเมื่อถึงเวลาพักกลางวันมุกก็มาทานข้าวกับไก่ต๊อกอย่างที่เขาได้นัดเอาไว้ซึ่งไก่ต๊อกก็เอาอาหารฝีมือของแม่ของเขามาให้มุกได้ทานและเขาก็บอกว่าเขามีความในใจอยากจะบอกกับมุกเขานั้นชอบมุกมุกจึงหาว่าไก่ต๊อกนั้นล้อเล่นแต่ไก่ต๊อกก็บอกว่าเขานั้นพูดจริงถึงเขาจะดูเป็นผู้ชายที่ไม่ฉลาดเท่ากับมุกแต่เขาก็ทำอะไรได้หลายๆอย่างมุกจะบอกว่าตลกแล้วพี่ไก่ต๊อกเราไม่เคยไปเดทกันเลยด้วยซ้ำซึ่งไก่ต๊อกก็บอกว่าลองไปเลยไหมคืนนี้เลยก็ได้หรือทุกๆคืนเลยก็ได้แต่มุกก็คิดว่าไก่ต๊อกยังคงพูดล้อเล่นอยู่แล้วก็บอกให้เขานั้นรีบกินข้าวซึ่งไก่ต๊อกก็ถึงกับยิ้มเจือนหลังจากลิสที่เขานั้นนั่งสมาธิเสร็จเขาก็กลับมาบอกกับเชลซีว่าเขาสัญญาว่าเขาจะไม่กลับไปอีกแม้ว่าอเมริตาจะบอกให้เขากลับไปก็ตามขณะนั้นเองโคอี้เพื่อนที่เชลซีนั้นเพิ่งได้เจอเมื่อคืนนี้ก็เข้ามากล่าวทักทายแต่ว่าริทนั้นก็เหมือนมีอาการปวดหัวโคอี้จึงบอกว่าริทเขาเป็นไมเกรนน่ะแล้วก็ค่อยเจอกันคืนนี้แต่มาที่กลุ่มของแจ็คเคทและลอรี่พวกเธอทั้ง3คนมานั่งคุยเกี่ยวกับผลตรวจสุขภาพที่วาเรนตินตรวจให้กับพวกเธอแจ็คก็บอกว่าวาเรนตินบอกว่าผลของเธอนั้นดีมากๆลอรี่ซึ่งบอกว่าวาเรนตินก็บอกกับเธอแบบนั้นเช่นเดียวกันยกเว้นเพียงแค่เคสที่บอกว่าก็ดีเหมือนกับคนทั่วๆไปเท่านั้นซึ่งตัวของแจ็คก็พูดขึ้นมาว่าเธอน่ะร่างกายค่อนข้างจะแข็งแรงเพราะว่าเธอต้องกินอาหารสุขภาพมันเกี่ยวกับงานดาราของเธอและเธอก็บอกว่าเธอมักจะมีหนุ่มๆอายุน้อยๆมาจีบแล้วก็มีพวกสาวๆรุ่นๆเข้ามาพัวพันทำให้เธอนั้นวุ่นวายยุ่งเหยิงไปหมดการที่เธอพูดโอ้อวดแบบนั้นเหมือนทำให้เคทแล้วก็รอรี่ยิ้มเจือนๆเหมือนไม่ค่อยอยากจะฟังที่เพื่อนนั้นพูดให้ฟังแล้วก็ตัดมาที่เชลซีที่มานั่งอยู่ตรงชายหาดกับโคอี้เชลซีได้ขอโทษโคอี้ไปว่าเมื่อกี้ริททำท่าทางกิริยาหยาบคายใส่โคอี้ต้องขอโทษด้วยโคอี้จึงบอกไปว่าไม่เป็นไร เพราะว่าสามีของเธอก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันเธอก็เพิ่งทะเลาะกันมาแล้วก็ให้เขาง้อด้วยการเอาบัตรเครดิตมาให้กับเธอตัดไปที่ไฟเฟอร์ที่เธอมานอนเปลอยู่ตรงทะเลและล็อกแลนด์ก็เข้ามานอนเปลข้างๆเขาได้บอกกับเธอว่าเขาเพิ่งไปอ่านตำราคัมภีร์มาแต่เขาก็ไม่รู้สึกเข้าถึงอะไรเลยต่างจากตัวของไฟเฟอร์ที่เธอนั้นพยายามศึกษาธรรมะและล็อกแลนด์ก็เล่าให้ไฟเฟอร์ได้ฟังว่าแซ็กซอนเขาได้พูดถึงไฟเฟอร์เรื่องที่ว่าเธอน่ะเป็นผู้หญิงฮอตนะแต่ก็ดูเหมือนว่าจะไม่เคยมีอะไรกับใครมาก่อนซึ่งก็ทำให้ไฟเฟอร์นั้นโกรธเป็นอย่างมากล็อกแลนด์จึงอยากรู้ว่าพี่สาวเคยมีอะไรกับผู้ชายมาไหมซึ่งเธอก็โกรธมากแล้วก็เดินหนีไปเลยตัดมาที่โคลอี้แล้วก็เซลซีทั้งสองคนมาช้อปปิ้งกันในร้านเสื้อผ้าเพราะว่าเอาบัตรเครดิตของสามีของโคอี้มาซึ่งตัวของโคอี้ก็จะเอาเสื้อผ้าไปลองในห้องลองชุดตัดมาที่วาเลนตินหลังจากเขานั้นเลิกงานก็ได้ขี่มอเตอร์ไซค์คู่ใจมาจอดคุยกับไก่ต๊อกเรื่องที่ชวนไก่ต๊อกไปดูมวยขณะนั้นเองก็มีรถสีดำขับผ่านไป โดยที่ไม่แลกบัตรกับไก่ต๊อกแม้ว่าเขาพยายามจะเรียกแล้วก็ตามแต่ว่าวาเลนตินก็ยังชวนไก่ต๊อกคุยอยู่เรื่องที่ว่าถ้าเขามีบัตรดูมวยเมื่อไหร่เดี๋ยวเขาจะเอามาให้ซึ่งรถสีดำคันเมื่อกี้เป็นรถของโจรที่เขานั้นถือปืนเข้ามาเพื่อมาปล้นข้าวของมีค่าในร้านค้าที่เชลซีกำลังเลือกของอยู่ซึ่งเชลซีก็หวาดกลัวเป็นอย่างมากหลังจากนั้นโจรก็ได้ข้าวของมีค่าไป ซึ่งตัวของไก่ต๊อกก็ได้ดูตรงกล้องและก็เห็นว่ารถสีดำคันนั้นขับมาตรงนี้แต่ไก่ต๊อกก็ไม่ได้เปิดประตูให้เขาจะลงไปถามแต่ไอ้โจรนั่นก็ลงมาพร้อมกับปืนในมือจึงทำให้ไก่ต๊อกถูกทำร้ายเข้าและไอ้โจรนี่ก็หนีไปได้หลังจากนั้นตำรวจก็ได้เข้ามาในที่เกิดเหตุเพื่อมาถามคนที่เห็นเหตุการณ์และเก็บหลักฐานเมื่อฤทธิ์ได้รู้ว่าเชลซีอยู่ในเหตุการณ์นี้ด้วยเขาก็รีบเข้ามากอดภรรยาเพื่อปลอบใจเธอเพราะเธอนั้นตกใจกลัวไก่ต๊อกได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะแต่ก็ไม่ถึงกับแตกในคืนนั้นมุกจึงเข้ามาหาไก่ต๊อกที่ป้อมยามแล้วก็บอกเขาไปว่าเมื่อเธอรู้ว่าไก่ต๊อกถูกทำร้ายเธอก็เป็นห่วงไก่ต๊อกเป็นอย่างมากซึ่งไก่ต๊อกก็ดีใจและบอกว่าอาการเขาดีขึ้นแล้วมุกจึงขอตัวกลับก่อนเพราะพ่อแม่ของเธอนั้นรอทานข้าวไก่ต๊อกนั้นยิ้มด้วยความดีใจที่ได้กำลังใจจากมุกแบบนี้ตัดมาที่ฟาเบียนผู้ช่วยของศรีตลาผู้จัดการของโรงแรมนี้ซึ่งเขาก็มาพูดคุยเกี่ยวกับศรีตลาถึงความเจ๋งของเธอให้กับกลุ่มของแจ็คได้ฟังและเขาก็บอกว่าเขาเล่นเปียโนได้พวกเธอจึงถามว่าแล้วเมื่อไหร่เธอจะได้เห็นฟาเบียนนั้นเล่นให้ฟังฟาเบียนจะบอกว่าเขาเป็นเจ้านายนะแต่ก็คงมีสักวันหนึ่งที่เขาอาจจะได้เล่นแต่ไปที่ครอบครัวของทิโมธีขณะนั้นมีสาวเสิร์ฟที่เป็น LGBTQ มาเสิร์ฟพวกเขาทุกคนจึงคุยกันว่าคนเมื่อกี้เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายซึ่งทิโมธีก็บอกว่าเป็นกระเทยนะและพวกเขาก็พากันหัวเราะ ไฟเฟอร์จึงบอกกับแซ็กซอนไปว่าอย่ามายุ่งเรื่องของเธอจากเรื่องที่แซ็กซอนพูดถึงเธอไม่ดีทีโมธีจึงบอกว่าให้ค่อยๆคุยกันและพอกันแค่นี้ดีกว่าเรื่องราวแต่ไปที่คู่ของริสเชลซีที่ตอนนี้มานั่งทานข้าวกับโคอี้และสามีของเธออย่างแกรี่ซึ่งริสก็คุยกับแกรี่ว่าเขาน่ะเคยทำงานอะไรมาก่อนแกรี่จึงบอกว่าเขาน่ะเกษียณแล้วแต่งานก่อนหน้านี้ก็ทำนู่นนี่นั่นไปเรื่อยแต่กลับมาที่ทีโมธีขณะนั้นเองก็มีคนติดต่อมาเขาจึงรีบลุกออกจากที่นั่งเพื่อไปคุยแต่กลับมาที่โต๊ะของริสซึ่งแกรี่ก็ได้เล่าให้ฟังว่าเขากับโคอี้เจอกันเพราะบริษัทหาคู่ที่ดูไบ ซึ่งเขาก็บอกว่าเขาเจอเธอที่ฝรั่งเศสแต่จริงๆแล้วโคอี้บอกว่าเธอไม่ได้อยู่ฝรั่งเศสในตอนนั้นจึงทำให้ทั้งสองคนทะเลาะกันต่อหน้าของริสและเชลซีขณะนั้นเองที่ร้านอาหารก็ได้มีโชว์พอดีและสีตลาก็ได้ขึ้นมาร้องเพลงแล้วก็ร่ายรำทำให้กลุ่มของเคทและรอดี้ต่างตื่นตาตื่นใจเป็นอย่างมากดูเหมือนทั้งสามสาวจะชื่นชมในตัวของสีตลาอย่างมากซึ่งฟาเบียนก็ยืนดูแล้วก็ร่วมร้องเพลงไปด้วยตัดมาที่ทีโมธีที่เขาน่ะออกมาคุยโทรศัพท์คนเดียวซึ่งตอนนี้คนที่เขาอยากคุยด้วยอย่างแคนดี้ก็ได้โทรมาแล้วซึ่งแคนดี้เขากำลังถูก FBI นั้นตามล่าอยู่ตอนนี้กับความผิดที่เขานั้นเคยไปทำมาซึ่งนั่นก็เกี่ยวกับการฟอกเงินแล้วก็ติดสินบนโดยที่มีทีโมธีเข้าไปเอี่ยวด้วยเพราะว่าเขาเป็นคนช่วยแคนดี้นั่นเองแคนดี้จึงบอกว่าเขาไม่อยากอยู่บนโลกใบนี้แล้วเขาไม่น่าเลยไม่น่าทำแบบนี้ไม่น่าไปสนใจรับเงินเพียงแค่เล็กๆน้อยๆจนทำให้เขาต้องมาซวยแบบนี้ซึ่งขณะนั้นทีโมธีก็เดินมาคุยใกล้ๆกับป้อมยามที่ไก่ต๊อกนั้นนั่งทำงานอยู่และไก่ต๊อกก็ได้ยินที่ทีโมธีกำลังพูดทีโมธีจึงถามไปว่าและเขาได้ถูกซักทอดไหมมีคนพูดถึงเขาไหมซึ่งแคนดี้ก็บอกว่ามีทำให้ทีโมธีนั้นเครียดหนักและบอกว่าถ้าเกิดว่าเขาต้องซวยเขาจะฆ่าแคนดี้ให้ตายเลยแคนดี้จึงบอกไปว่าไม่ต้องกลัวหรอกก่อนที่ทีโมธีจะมาฆ่าเขาเขาคงตายไปแล้วเพราะเขาก็ไม่อยากอยู่แล้วเหมือนกันซึ่งเรื่องราวทั้งหมดที่กำลังคุยอยู่ไก่ต๊อกก็ได้ยินทุกถ้อยคำตักกลับมาที่ร้านอาหารหลังจากที่สีตลาลงมาจากโชว์ทั้งสามสาวก็เข้ามากล่าวชื่นชมสีตลาจะบอกว่าเธอจะต้องเดินทางไปกรุงเทพแล้วเพื่อไปหาสามีของเธอที่เพิ่งออกจากโรงพยาบาลขณะนั้นเองริทก็มาแอบฟังอยู่ด้วยซึ่งตัวของเขาต้องมีเป้าหมายเกี่ยวกับสีตลาและก็สามีของเธอที่มีชื่อว่าจิมนั่นเองหลังจากนั้นทั้งสามสาวก็กลับมาที่ห้องพักแล้วก็ยังคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของสีตลาที่ว่าเธอเจ๋งอย่างงู้นเจ๋งอย่างนี้และเธอก็ให้หนังสือเล่มหนึ่งเป็นหนังสือของสีตลาเองพูดถึงชีวิตของสีตลาหลังจากที่แจ็คนั้นแยกตัวออกไป ก็ถึงคราวที่ว่าลอรี่กับเคทมานินทาแจ็คพูดถึงเรื่องที่ว่าแจ็คพูดอวดนู่นอวดนี่ว่าเธอต้องกินอาหารที่ดีเกี่ยวกับงานว่าเธอมีหนุ่มๆนั้นเข้ามาจีบทั้งสองคนไม่ค่อยชอบแจ็คเท่าไหร่ดูเหมือนว่าแจ็คต้องการ present ตัวเองมากจนเกินไปเพื่อนกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ว่าใครไม่อยู่คนนั้นก็ถูกนินทานั่นเองแต่มาที่คู่ของริทและเชลซีซึ่งพวกเขาก็มาคุยกันเกี่ยวกับคู่ของโคลอี้ที่ก็ดูเหมือนว่าพวกเราเข้ากันได้ดีมากๆแต่ว่าริทก็บอกว่าโคลอี้น่าจะเป็นผู้หญิงขายบริการเพราะว่าเจอกับแกรี่เพราะบริษัทหาคู่และริทก็บอกกับเชลซีไปว่าเขาจะขอเดินทางไปกรุงเทพสัก 2-3 วันจริงๆแล้วตัวของริทเขาจะตามสีตลาไปนั่นเองแต่เขาไม่ยอมบอกเชลซีเชลซีจึงบอกกับริทไปว่าริทนั้นมีความลับเยอะแล้วก็ลึกลับจริงๆเลยนะหลังจากนั้นทั้งสองคนก็จูบกันอย่างดูดดื่มแล้วก็สบายเฮกันอย่างเมามันตัดมาที่ทีโมธีที่ตอนนี้เขากำลังโทรหาเพื่อให้ทนายติดต่อมาเขาต้องการทนายและเขาก็เห็นว่าครอบครัวของเขาเพิ่งกลับมาที่ห้องพักซึ่งตัวของทิโมธีเขาก็มีสีหน้าที่กังวลเหมือนครอบครัวของเขายังไม่รู้ว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นกับเขานั่นเองและเรื่องราว The White Lotus ซีซั่นที่ 3 ใน EP ที่ 2 ก็ได้จบลงซึ่งก็จะบอกว่าในเรื่องราวใน EP นี้นะครับปมของทิโมธีเนี่ยเขาไปทำเรื่องผิดกฎหมายมาเกี่ยวกับเรื่องฟอกเงินแล้วก็ติดสินบนนะครับซึ่งเขากำลังซวยเพราะว่ากำลังจะถูกจับได้นั่นเองแต่ครอบครัวเขาเนี่ยยังไม่รู้อาจจะเป็นระเบิดเวลาอะไรสักอย่างหนึ่งในตัวของเขาก็ได้ส่วนริทเนี่ยแน่นอนแล้วชัดเจนว่าเขาต้องมีอะไรเกี่ยวข้องกับสีตลาโดยเฉพาะสามีของเธอหรือไม่แน่นะครับสามีของสีตลาเนี่ยอาจจะเป็นพ่อของเขาก็ได้อย่างที่เขาเคยเล่าให้ฟังตอนไปนั่งสมาธิว่าเขาไม่รู้จักพ่อตัวเองเลยส่วนกลุ่มทั้ง3สาวนะครับก็ไม่มีอะไรนอกจากทั้ง3คนเนี่ยเหมือนจะไม่ค่อยชอบกันเองจะแสดงตัวเป็นเพื่อนรักแต่พอลับหลังเนี่ยก็ต่างฝ่ายต่างนินทากันนะครับอีกอย่างหนึ่งเนี่ยในเหตุการณ์ใน EP นี้เนี่ยมีเหตุการณ์โจรเข้ามาปล้นใช่ไหมครับซึ่งในตอนนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมสังเกตเลยก็คือโจรเนี่ยมันเข้ามาในตอนที่วาเลนตินเนี่ยมาชวนไก่ต๊อกคุยซึ่งผมคิดว่าหรือว่าวาเลนตินจะมีส่วนที่ให้โจรเนี่ยมันบุกเข้ามาง่ายๆอันนี้ผมคาดเดาไว้เฉยนะครับเพราะว่าโจรเนี่ยมันดูเข้าออกง่ายเหลือเกินที่นี่ก็เป็นเกาะด้วยโจรมันก็ต้องอยู่บนเกาะแห่งนี้นี่แหละ The White Lotus ซีซั่นที่ 3 นี้มีเพียงแค่ 8 EP เท่านั้นนะครับตอนนี้ดำเนินไปแล้ว 2 เรื่องราวมีให้เราได้ไขปมอีกเยอะแยะมากมายจะเป็นอย่างไรต่อไปก็ติดตามรับชมกันใน EP หน้านะครับรับชมแบบเต็มๆได้ผ่านทาง Max สำหรับคนที่ยังไม่เคยฟังตอนก่อนหน้านี้เดี๋ยวผมจะขึ้นคลิปแนะนำเอาไว้ให้นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ